กล่าวสวัสดีสวัสดีผม joq TV ผมไม่เกม hoppia tale ใน part ที่ 3เองครับ คือคลิปนี้มีปัญหานะ ที่จริงๆคลิปนี้ผมอัดไปแล้วแต่ว่ามันมีปัญหาครับ แต่ที่จริงแล้วโทษดีว่ามีปัญหาแบบ โทษดีว่ามันมีปัญหาแบบว่าตอนเริ่มเกมพอดี ก็เลยไม่เป็นอะไรมากอีกครับ ก็ว่าจะมีหาถึงด่านที่ผมจะเล่นต่อ คือมันค้างไงคือผมต้อง reset หนึ่งครั้งฮะเพื่อแก้ปัญหาค้าง คือพอดีผมอยู่เกม Roblox ในโทรศัพท์นะ ที่จริงผมไม่ได้เล่นเกม Roblox ไง ในโทรศัพท์พอดีแต่ในคอมนั้นเนี่ย ในโทรศัพท์ของผมมันค้างมาค้างของน้องผมด้วย เพราะของน้องผมจะโทรศัพท์ของแม่ผมจะเล่นง่ายกว่าเลยครับ แต่โทรศัพท์ของผมเนี่ยจะเล่นโคตรจะค้างอ่ะ คือมันไม่ค้างแบบร้อยเซนนะ บางครั้งก็ค้างบางครั้งก็ไม่ค้างอ่ะคือมันก็เล่นได้แต่มันมันก็เล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ ผมนี่ก็หัวเราะเรื่องนี้ เอานี้กว่า ราคาก็พอแล้วจะคาน โอเค พัซเซิลแล้วเหรอ มันก็ง่ายมันก็ยากด้วย ก็อื่นพังนี้ลงมาก่อน อย่างแรก อย่างนั้นก็ลงมา ไปทาง ซ้ายอันนี้ ผ่านทางขวาเยอะ นี่แล้วก็มันง่ายครับเสื้อมันหอดมันเสื้อมันไม่ปวดสมองเยอะ มันง่ายฮะ เล่นต่อครับไปไปกับจุดนู่น พ่อมาเซฟให้เยอะโอ้ยตัวหมุนสามขาไพ่โอ้ ทนแม่ง โอ้ยหลบ ทนแม่ง คือเกมนี้ผมจะวิ่งจบถึงด่านบอสนะ คือมันมี world อื่นหน่อยแต่คุณต้องโหลดมาตอนที่มีเน็ตอะ ซึ่งแน่นอนคือปัญหาผมกลัวว่าเครื่องมันจะค้างไงตอนที่ผมโหลด world มา แต่ก็ช่างเถอะในเพื่อคนดูนะ โหลด world เสร็จก็ปิดเน็ตเลย เน็ตออกจากเกมแล้วก็ปิดเน็ต คือที่จริงผมรู้วิธีการให้เกมนี้มันนอนนะคือต้องคุณต้องไปเข้าตัว ตัวคลิปอะ ตัวโปรแกรมอัดคลิปต่อให้มันเป็นแนวนอนแต่ว่าแนวตั้งมันดูสะดวกกว่ากับแนวนอนนะ ผมคิดว่าควรจะอัดคลิปเกม Roblox ไว้สิ แต่ว่าไม่เอากว่านะถ้าเกิดคลิปเกม Roblox เนี่ย มันก็จะมีอาหารแน่นอนครับ ผมคิดว่าไม่อาจจะดีกว่า แต่ตอนที่จะอัดได้พอ เดี๋ยวดูก่อนว่าถึงเวอร์ไหนอะ ผมไม่เอาหรอก ถึงเวอร์สิบแล้ว ถ้าถึงเวอร์สิบหกไก่ผมก็ขอออกเลยกันนะครับ เพราะว่า มาสิเอาถึงโบจบไปกัน ที่จริงผมยังไม่เอาปกคลิปหน้าบอสเลย เผื่อเราจะปรับเปลี่ยนด้วย เดี๋ยวเราไปทำนิดนึง เอาตัวกล้องถ่ายรูปมาดิ เผื่อถ้าเกิดผมถึงด่านจบเดี๋ยวก็ถ่ายรูปแม่งเลย โอ้ตัวยากมหากภัยครับ ผมจะเอานี่ขึ้นมาก่อน โอ้ย โอเค เอานี้ขึ้นมาด้วย แล้วก็เอาอันนี้ขึ้น เนี่ยผักผักผัก แล้วก็หยิบผักเลย ลำบากตอนไปเดินกลับอีก ผักผักโอ้ย ให้ผักก็ดันด้วยเนี่ย อะไรอะ เลเวลไหนอะ ได้ที่สิบเอ็ด โอ้โหสามโคตรเลย โอ้ยโดนเตะก็ได้ปะ ไปต่ออะ ผมขอเพิ่งของอะไรนะมั้งไง คือผมไม่แอบซื้อมา คือผมแอบไปเล่นนอกๆมาแต่ไว้เล่นนะเอาไว้เข้าบ้านแต่แต่บ้านเองได้เฉย ขอใส่สเก็ตบอร์ดแล้วกันนะ ผ้าปุยมุ่นลอยได้ ก็จัด โอ้ย ตัวไปผมจะไปกระจายคือตัวนี้ คือมันหนึ่งคือมันเดียว สองคือมันดีด้วย โอ้ย ทนสิ ไปต่อ puzzle อีกแล้วครับ อืม เอาเนื้อมาก่อน อันนี้จะเป็นอันนี้ครับ โอเคพี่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 พลาดพี่พลาดพลาด ต่อไปก็อันนี้ อันสุดท้าย ครบเซต โอเคเหลือสองด่านสุดท้ายที่จะใกล้ถึงบอสแล้ว ถึงด่านที่ผมไปคือด่านบอสโดยทันทีเดี๋ยวผมก็จะถ่ายด่านให้รูปคลิปนี้ ไอเหตุด่านด่านวิวา นี่คือม่วงนอน นั่นเนี่ยโดนเต็มไปคือมันไม่สีกันแต่ทำให้ม่วง แต่ที่ออกไปให้คิดตุ่ที่มัน โอ้มาแต่ เยื่อภาษาไปทีเดียว โอ้โหตัวนี้มัน อืมก็แค่สี่ร้อยเลเวลหกแล้ว ได้พลังเยอะเพิ่มอีกหนึ่ง จานที่สิบห้า โอ้โหเห็ดนอนแบบตัวดี แล้วก็ตรงนี้ พังพัง และอือ ของัดตัวกล้องถ่ายรูปบริเวณนี้กันนะ ไม่ถ่ายรูปทันที ไม่ถ่ายรูปบอสไม่ทันก็ขี้เกียจเล่นใหม่ด่านบอสอีก ไปเลย Final Boss ด่านที่หกจะขายโอ้ย เกือบไปแล้วอืม ช่างแม่ง เก็บตังค์นะครับ อะไร เองไง เนี่ยจริงก็บอกด้วย โอ้ โอเค จัดการครบเลเวล เพิ่มอีก ไปต่อ ถ่ายรูป โอ้ย จบ นี่มันมีสี่หัวใจแฮะ กระแทก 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 เอามองหมวยทีนึง โอเค เขาก็ยื่นด่าน จบ สมบัติ อู้ โอ้โหดีน้ำโบนี่ห้าร้อยอ่ะ นี่เฮียห้า ไปอ่ะ บาย โอ้ต้องโหลดครับต้องมีทั้งหมดถือสองด่านใหม่อะ ด่านเลโก้ด่านของเล่น ด่านเพลง โอเคใครชอบกดด้วยกดตามให้ตาคลิปใหม่แต่ผมด้วยครับ แล้วก็เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ